อ๋อสบายดีเนาะซึ่งคลิปนี้ตู้หวังสิมาแนะนำวิธีการ ปลดบัญชีถูกล็อกบัญชี Facebook ถูกล็อกเนาะคือตอนนี้เป็นวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันยี่สิบสาม นี่ก็พอดีตรงกับมื้อนี้มันเกิดเกิดขึ้นกับอันตู้หวังเองเนาะเกิดขึ้นกับตู้หวังเองซึ่งมื้อนี้ก็พอดีเป็นวันที่ สิบสาม เนาะเป็นวันที่ สิบสาม ของ เดือน สาม สองพันยี่สิบสามเนี่ยเนาะแล้ววันนี้ตู้หวังสิมาแนะนำวิธีการปลดล็อกบัญชีตัวนี้มันล็อกเองเนาะบ่ว่าจะเข้าทางโทรศัพท์มือถือก็บ่ได้เนาะจะเข้า หน่วยอื่นก็บ่ได้คือกัน เหตุผลนี้เหตุผลนี้มันเป็นเหตุผลมันเกิดขึ้นย้อนว่านี่มันเป็นแบบนี้เนาะเขาจะเข้า ล็อกอินเข้ากับโทรศัพท์มือถือก็บ่ได้คือกัน จะล็อกอินเข้ากับคอมพิวเตอร์ก็บ่ได้คือกันเนาะตัวนี้เนาะเพราะว่าเหตุผลตัวนี้แม้นเขาจะเขียนใส่นี่ว่าเฮาพบกิจกรรมที่ผิดปกติในบัญชีของคุณซึ่งอาจบ่งบอกว่ามีคนอื่นแอบอ้างใส่บัญชีนี้เพราะว่าบางที่ก็จะมีคนลักลอบเข้ามาใส่อยู่ใน Facebook ของเฮาเนาะ แล้วก็ทาง ไอ เอ ของเขาจะล็อกไว้บ่ให้เข้าใส่เนาะแล้วบัดนี้เฮาหาวิธีปลด หาวิธีปลดนี่เราต้องกะเกียมมีหยังแดก็ต้องมีอีเมลที่ผูกมัด แล้วก็มีอัน เบอร์โทรศัพท์ที่ผูกมัดกับอันบัญชีนี้ เอาวันนี้ เพื่อเพื่อบ่เป็นการเสียเวลาเนาะเรามาเริ่มกันเลยเนาะคลิกเข้าไปในเริ่มกันเลย ถ้าว่าเป็นอยู่ในโทรศัพท์มือถือก็ต้องใส่แบบนี้เนาะ เริ่มกันเลย วิธีปลดล็อกบัญชีของคุณจะมี สาม ขั้นตอน ยืนยันว่านี่เป็นบัญชีของคุณ เนาะ เนื่องจากคนอื่นอาจสามารถเข้าถึงได้เขาจำเป็นต้องยืนยันว่าเป็นคุณ เป็นเจ้าของบัญชีนี้ก่อนจะดำเนินการต่อก็ถัดไปเลยเนาะเพราะว่ามันเป็นของเราอยู่แล้วเนาะถัดไปเลย วันนี้ป้อนรหัสข้างเทิงนี่จะเป็น F P แล้วก็ R ใหญ่ X ตัวนี้เบื้องตามนี้เนาะถ้าว่าเขาป้อนผิดมันจะมาอีกหอบเนาะ ตอนนี้ตู้หวังจะป้อนใส่เนาะจะป้อนข้อมูลนี้ใส่ป้อนรหัสนี้ใส่ F P R ใหญ่ X X ใหญ่เนาะ แล้วก็ S บ่เนาะ S น้อยเนาะ R ใหญ่ ถ้าว่าบ่ถึกตัวนี้เนาะถ้าว่าบ่ถึกตัวนี้มันจะ ให้ป้อนอีกอีกหอบเนาะ แล้วก็คลิกเข้าไปเลย รอท่ารหัสจะมาทาง เบอร์ของเฮาเนาะรอท่าเบิ่งเนาะ รอท่าเบิ่งมันจะมาเองเนาะ ตู้หวังขอสงวนเนาะ แล้วมาฮอดขั้นตอนนี้เนาะก็ถัดไปเนาะถัดไปแล้วเนาะ เพราะว่าเราต้องได้เฮ็ดตามแล้วก็ถัดไปเนาะ ต้องรอท่าเนาะรักษาความปลอดภัยของ แล้วก็ ถัดไป คุณได้ปลดล็อกบัญชีของคุณแล้วเนาะตอนนี้เนาะ ก็จะ บันทึกไว้เนาะ ตรวจสอบกิจกรรมล่าสุดนี่เนาะ เริ่มต้นใช้งานเลยเนาะ ง่ายๆเนาะบ่ต้องถูกสั่งตัวเนาะบางคนก็ให้แบบเขาอาจจะตัวเขาว่าเป็นย้อนนี่ย้อนนั่นไปแล้วก็ มีบุคคลบางบุคคล ตัวเอาหอดอัน บางคนก็ บริการเอาเงินเป็นจำนวนหลายเนาะพวกนี้พวกที่ว่าบ่หวังดีเนาะมันจะมีหลายคนบ่หวังดีเรื่องการอันเรื่องการ ตัวนี่เนาะเขาจะตัวมีหลายคนเนาะอันตัวบางเห็นนั่นอยู่ใน Facebook ก็หลายคนที่ว่าตัวเอาเป็นว่าจะได้ปลดล็อกว่าเป็นแนวนี้แนวนั้นอ้างว่าตัวเองเก่งนี่นั่นไปเนาะ ตัวนี้ตัวบางก็น่าเป็นห่วงหลายเพราะว่า มืออาชีพของเขาหลายคนเขาก็จะได้เฮ็ดไปแบบแบบนี้แหละ มืออาชีพเขาส่วนหลายก็เป็นเขาเอิ้นว่านักต้มตุ๋นว่าซั่นๆเนาะพวกที่ว่าหับคู่เฟซพวกนี้แนวนั้นนี่เขาจะตัวเขาไปหลายอันเนาะเพราะว่าเขาบ่ฮู้เนาะเขาบ่ฮู้เขาจะตัวเขาไปเลยบางคนก็นี่ตัวนี้เข้าได้แล้วนี่ สบายเนาะกันมันก็ง่ายๆแบบนี้ถ้าบางคนก็ยังถึกถึกอันพวกอัน พวกขี้โกงนั้นเฮ็ดกินอันแบบว่าเอาเงินเนาะบางคนก็เอาเงินเป็นจำนวน สี่ห้า แสนขึ้นไปฮอดเป็นล้านก็ยังมีเนาะฮอดเป็นหลายล้านก็ยังมีวิธีการปลดล็อกแบบนี้มันสบายเนาะผู้ใดก็เฮ็ดเป็นหมดเนาะอ๋อสำหรับคลิปนี้ผู้ใดคิดว่าเป็นประโยชน์ก็สามารถกดไลค์กดแชร์ให้ตัววังเพื่อเป็นกำลังใจให้คลิปต่อๆไปเนาะ ขอขอบใจหลาย